Fiat Grande Panda 2026 รถยนต์ที่หลายคนรอคอยวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถคันนี้กันแบบเต็มอิ่ม ว่าทำไมถึงถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการยานยนต์ยุโรปและทั่วโลก Grande Panda ถือเป็นการกลับมาของชื่อที่มีตำนานในโลกของ Fiat และถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองและคนที่ต้องการรถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน การออกแบบของ Fiat Grande Panda 2026 นั้นต้องบอกเลยว่าเน้นความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความทันสมัย เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้มีความเหลี่ยมมุมที่ชัดเจน สะท้อน DNA ของ Panda รุ่นดั้งเดิมแต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมไฟหน้าเลดทรงสี่เหลี่ยมที่ดูดุดันและน่ารักไปพร้อมกัน กระจังหน้าถูกออกแบบให้มีความกระทัดรัดแต่แฝงความล้ำยุค สื่อถึงรถไฟฟ้าสมัยใหม่ล้ออัลลอยลายใหม่ที่ถูกออกแบบให้เหมาะกับรถสไตล์ Compact SUV ทำให้ Grande Panda ดูมีความแข็งแรงและพร้อมลุยมากขึ้น ขนาดตัวรถนั้นถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและเส้นทางที่หลากหลาย ความยาวและกว้างที่สมดุลทำให้การขับขี่ในเมืองที่มีถนนแคบไม่ใช่ปัญหา ในขณะเดียวกันยังให้พื้นที่ในห้องโดยสารที่กว้างพอสมควร รองรับผู้โดยสารได้ 5 คนสบายๆ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Fiat Grande Panda 2026 มาพร้อมการออกแบบที่ให้ความรู้สึกเรียบง่ายและอบอุ่น วัสดุที่ใช้มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้วัสดุรีไซเคิลหลายส่วนซึ่งเป็นแนวทางใหม่ของ Fiat ที่ต้องการลดผลกระทบต่อโลกหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบทัชสกรีนขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยถูกออกแบบใหม่ให้จับถนัดมือ พร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เพื่อความสะดวกในการขับขี่ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Grande Panda ไม่ได้มาเล่นๆ Fiat จัดเต็มระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ระดับสูง เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนรวมถึงกล้องและเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ขุมพลังของ Fiat Grande Panda 2026 มีทั้งเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบและเครื่องยนต์ไฮบริดสำหรับรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบนั้นจะมาพร้อมแบตเตอรี่ที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็วที่สามารถเพิ่มระยะทางได้กว่า 100 กิโลเมตรภายในเวลาไม่ถึง 10 นาทีถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางระยะกลาง ส่วนรุ่นไฮบริดนั้นถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ตลาดที่ยังต้องการเครื่องยนต์เบนซินควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อความยืดหยุ่นในการใช้งาน ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือการเซ็ตช่วงล่างที่ Fiat ทำมาเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในยุโรป ถนนขรุขระหรือการขับในเมืองที่มีลูกระนาดจำนวนมากก็ยังให้ความนุ่มนวล Grande Panda ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถที่ขับง่าย ใช้งานได้จริงไม่ซับซ้อนและเข้าถึงได้ง่ายทั้งในด้านราคาและการบำรุงรักษา ถ้าเรามองไปที่คู่แข่ง Fiat Grande Panda 2026 ต้องเจอกับคู่แข่งอย่าง Renault 5 E-Tech Volkswagen ID 0.2 รวมถึง Dacia Spring แต่สิ่งที่ทำให้ Fiat แตกต่างคือการออกแบบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความเรียบง่ายที่เป็นเสน่ห์และการสืบทอดดีไซน์จาก Panda รุ่นเก่าซึ่งหลายคนยังคงจดจำได้จนถึงวันนี้ สำหรับราคาจำหน่าย Fiat ยังไม่ประกาศตัวเลขชัดเจนแต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงราคาที่จับต้องได้ เหมาะกับกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการรถคันแรก หรือรถครอบครัวขนาดเล็กที่มีความคุ้มค่า Fiat ต้องการทำให้ Grande Panda เป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนเมืองนักศึกษาครอบครัวเล็กหรือแม้แต่คนที่ต้องการรถไฟฟ้าคันแรกในชีวิต ความสำคัญของ Fiat Grande Panda 2026 ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์คันหนึ่งแต่มันคือการฟื้นคืนชีพของตำนาน Panda ที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความเรียบง่าย ราคาจับต้องได้และใช้งานจริงได้ในทุกวัน Fiat ต้องการให้รถคันนี้เป็นรถของทุกคน และจากสิ่งที่เราเห็นในรุ่นใหม่นี้ ก็ต้องยอมรับว่าพวกเขากำลังเดินมาถูกทาง ถ้ามองไปข้างหน้า Fiat อาจจะใช้แพลตฟอร์มของ Panda รุ่นใหม่นี้ในการต่อยอดไปยังรถรุ่นอื่นๆในอนาคตทั้งเวอร์ชั่น crossover ขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งเวอร์ชั่นไฟฟ้าที่มีสมรรถนะสูงขึ้น